นะครับสวัสดีครับวันนี้วันอังคารที่ 21 มีนาคมนะครับปี 2017 นะฮะตอนนี้ประมาณเที่ยง 10 นาทีนะฮะ เดี๋ยวเตรียมตัวออกทริป run in รถมอเตอร์ไซค์นะครับ CRF 250 Rally ผมนะครับตอนนี้ก็เก็บของเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยว ออกสายนิดนึงนะฮะจะไป KHAO YAI นะฮะน่าจะถึงทันเวลากางเต็นท์น่าจะถึงสักประมาณ4 โมงเย็นนะฮะ4 โมงเย็น5 โมงเย็นนะครับผม นะฮะของก็ จริงๆเมื่อวานจะออกแต่เมื่อวานแล้วฮะพอดีขลุกขลักเรื่องของเรื่องกล่องเรื่องอะไรนิดหน่อยนะฮะผมก็เอาไปประมาณเท่านี้นะฮะว่าจะไปอยู่สัก2 คืนนะครับผม ก็เอาเต็นท์ไป เอาอุปกรณ์แคมปิ้งไปนะครับผม ก็เสื้อผ้านิดหน่อยนะฮะไปหนักเรื่องพวกเต็นท์พวกแผ่นรองนอนนะครับผม เดี๋ยวไงพอไปถึงแล้วเนี่ยการใช้งานอะไรยังไงเดี๋ยวผมมารีวิวให้ฟังอีก มารีวิวให้ชมอีกนะครับผม บ่ายโมง50แล้วนะฮะแวะพักที่ปตท.แถวคลอง6นะครับยังไม่ถึงไหนเลยนะฮะแวะเติมน้ำมัน ไป130 บาทนะครับผมเติมเต็มถังมาผมเพิ่งกดจับทริปนะ <laughs> มาสตาร์ทที่นี่ว่าทริป A ใช้ระยะกี่กิโลนะครับเพิ่งจะกดเป็นนะฮะเพิ่งจะ set trip เป็นนะฮะ แล้วก็ซื้อน้ำมาทานนะฮะ20นะครับก็ตอนนี้นั่งพักอีกแป๊บนึงนะสักประมาณ5 นาทีก็คงจะเคลื่อนย้ายต่อไปแล้วนะครับก็คงจะเดินทางต่อนะครับตอนนี้ร้อนมากนะขับมานี่เจอรถติดๆนี่เหมือนจะเป็นลมนะฮะขาดน้ำนะฮะทานน้ำเยอะๆนะฮะเดินทางมอเตอร์ไซค์เราออกโดนแดดตลอดนะครับทานน้ำกันเยอะๆนะครับ เต็นท์หนึ่งหลังครับ ลงไปหนึ่งคัน
นะครับ
เท่าไหร่ครับ
70 บาทครับ
จุด กางเต็นท์ลำตะคองไกลไหมครับขึ้นไป
ขึ้นไปอีก37 โลครับ
37 โล คือพี่ว่าตรงนั้นหน้ากลางสุดแล้วใช่ไหมหรือว่า
ครับ
เห็นมีที่ผากล้วยไม้ใช่ไหมครับ
ครับผมมีผากล้วยไม้
เคยไปนอนผากล้วยไม้อยู่วันนี้อยากจะไปนอนลำตะคอง
ตอนนี้เราอยู่จุดนี้
ตอนนี้เราอยู่จุดนี้ใช่ไหมครับก็มีป้ายบอกตลอดทางครับผมขอบคุณมากครับ
ขึ้นไปถ้ามีเวลาขึ้นไป ขี่รถเลาะๆดูจุดอาทิตย์ สวยถึงกลางก็ได้
เดี๋ยวผมกะเดี๋ยวไปหาวางที่จุดกลางเต็นท์ก่อนแล้วก็อาจจะขับลองดู ขอบคุณมากครับพี่ นะครับตอนนี้อยู่จุดกลางเต็นท์แล้วนะฮะที่ลำตะคองนะครับกวางนี่มาเหมือน รูปปั้นนะฮะเขาอยู่กันเป็นแบบ คืนเคงนะฮะเชื่องนะครับผม ก็ยังมีเต็นท์ประปรายนะครับวันนี้วันอังคารนะคนไม่เยอะนะฮะ คือเดี๋ยวผมต้องย้อนออกไปหาข้าวทานก่อนนะครับตอนนี้ข้าวที่นี่เขาปิดไปเมื่อกี้นะครับ ก็เดี๋ยวต้องย้อนไปสัก6 กิโลนะฮะ เดี๋ยวดึกๆก็ค่อยมาม่ากันเองนะครับตอนนี้ก็ขี่มาก็หิวนะตอนนี้สวยมากนะฮะ นะฮะอยู่อ่างเก็บน้ำสายสอนนะครับ งดงามมากนะฮะ เดี๋ยวผมก็ต้องไปทานข้าวนะฮะพอดีสวยอดใจไม่อยู่นะฮะต้องแวะมาถ่ายรูปนะครับกับ เจ้าม้าตัวใหม่คู่ชีพของผมนะฮะพาผมมาเที่ยว KHAO YAI นะฮะ สวยงามนะครับ ขับย้อนมาทานข้าวที่อุทยานศูนย์อาหารใหญ่ของอุทยานเขานะครับ ตรงทางจะลงปากช่องนะครับ ร้อนมากนะไม่ได้ร้อนนะแดดแรงนะครับ ขี่มาร้อนแต่อากาศข้างในเย็นนะครับ ตอนนี้ก็โอเคนะฮะ สั่งข้าวเดี๋ยวเอาไปกินที่เต็นท์ด้วย1ชุดนะฮะ ไม่รู้กวางจะมาแย่งหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็ ไข่พะโล้กับหมูกรอบนะครับผมตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีคนแล้วฮะ 5 โมงเย็นแล้วฮะเขาเตรียมจะปิดกันแล้วเหลือร้านขายอยู่ร้านเดียวนะครับ คนซื้อกันเยอะมากนะฮะต่อคิวกันนานมากนะผมจะได้ซื้อทาน เดี๋ยวรีบทานก่อนนะฮะเต็นท์ยังไม่กางเลยเดี๋ยวแสงหมดต้องรีบไปกางเต็นท์ก่อนจริงๆอยากจะหามุมดูพระอาทิตย์ตกนะฮะ ไม่แน่ใจเดี๋ยวไปหาที่ไปกางเต็นท์ให้เสร็จก่อน ถ้าอาจจะเสร็จตอนมืดพอดี อาจจะเสร็จตอนได้ดูพระอาทิตย์ตกระหว่างกางเต็นท์พอดีก็ได้นะครับแต่เมื่อกี้ผ่านอ่างเก็บน้ำมานะสวยมากนะถ้าช่วงพระอาทิตย์ตกก็น่าจะสวยนะครับ แต่ต้องเริ่มกางเต็นท์ก่อนละต้องขี่ย้อนไป6 โลนะไปกางเต็นท์ให้เรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปไหนค่อยว่ากันอีกทีนะครับเดี๋ยวผมทานข้าวก่อนนะครับผม นะครับบรรยากาศรอบๆศูนย์อาหารของ KHAO YAI นะเป็นศูนย์ใหญ่นะฮะ ศูนย์เล็กๆที่ลำตะคองปิดไปแล้วนะฮะแต่พรุ่งนี้เช้าผมน่าจะตื่นมาได้ทานอยู่นะฮะ <coughs> ตอนนี้มาถึง4 จะ 5 โมงเย็นแล้วนะครับพอปิดนี่ก็เริ่มปิดแล้วนะครับเนี่ย 5 โมงกว่าๆนะครับผม เดี๋ยวขอตัวกลับไปกางเต็นท์ก่อนนะครับ กลับมาที่จุดกางเต็นท์แล้วนะฮะ 5:40 แล้วนะฮะผมเดินหาทำเลอยู่นะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องรีบกางนะฮะผมเดินหาทำเลอยู่นะครับหาทำเลเหมาะๆที่คนไม่เยอะนะฮะมีคนกาง ไม่เยอะมากนะวันนี้มีกางหลายฝั่งนะครับ ผมมาหาทำเลดีๆก่อนนะฮะเอาใกล้ๆน้ำนะครับผมชอบ อยากได้ตรงธารน้ำไหลนะฮะอันนี้น้ำนิ่งเชียว <laughs> ไม่รู้จะไปตรงไหนดีนะครับ กวางเพียบเลยนะครับตอนนี้ นะครับกวางเพียบเลยนะครับผม เอาละผมเริ่มว่าผมได้ที่แล้วนะฮะ ผมได้ที่แล้วผมว่าตรงนี้แหละนะฮะ ไม่แน่ใจเช้าจะแดดส่องร้อนหรือเปล่านะครับไม่มีร่มไม้เลยนะฮะ แต่วิวดีอะวิวริมน้ำเลยนะ ฮะน้ำน้อยไปนิดนึงนะฮะแต่ก็คง ตรงนี้แหละครับเช้าก็เดี๋ยวเช้าค่อยรีบเพ่นเอานะฮะ ไม่รู้จะไปเข้าร่มไม้ตรงไหนจริงๆ แล้วริมน้ำก็ไม่มีต้นไม้นะฮะถ้าจะต้นไม้ก็เนี่ยไม่ได้ริมน้ำซะ อยู่น้องกวางเนี่ย ของตรงนี้แหละครับเดี๋ยวหาทำเลดีๆ น่าจะดีที่สุดแล้วนะผมเล็งๆมาหลายที่แล้ว ตรงนู้นก็ริมน้ำแต่ว่าต้นไม้ก็เล็กเหมือนกันนะฮะตรงนี้แล้วกันเนาะ นะครับได้ทำเลแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะกางเต็นท์บริเวณนี้นะครับนี่นะฮะ ข้างหน้าผมก็นี่เลยนะฮะริมน้ำเลยนะฮะเอาตรงนี้แหละ นะฮะไม่มีต้นไม้นะฮะเช้าน่าจะร้อนนะฮะเดี๋ยวเช้าก็รีบเก็บ นะฮะเช้าก็รีบ move นะฮะ ได้ตื่นเช้าด้วยนะครับผม นะฮะ ก็เนี่ยเอาตรงนี้เนาะ เดี๋ยวผมถ่ายทำแบบดูการกางเต็นท์นะครับ นะฮะกางเสร็จแล้วนะครับผม ใช้เวลาเกือบ20 นาทีนะฮะไม่ได้กางนานแล้วนะครับ กางไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าดินแข็งมากนะฮะตอกสมอบกไม่ค่อยลงนะครับ พอดีเต็นท์รุ่นนี้มันจำเป็นต้องใช้สมอบกนะฮะ ก็เลย มันไม่ได้เป็น freestand นะครับใช้ซื้อไว้นานแล้วแหละเดี๋ยวยังไงอาจจะต้องหาตัวใหม่นะฮะ ตอนนี้ก็ใช้ออกทริปนี้ไปก่อนนะครับผม นะครับเหงื่อท่วมเลยนะฮะกางเต็นท์ นะฮะเดี๋ยวถึงเวลาลองแผ่นรองนอนดูนะครับ เดี๋ยวกางให้ดูนะฮะ ว่าทิ้งไว้กี่นาทีจะฟูแค่ไหนนะครับผม ได้ลองใช้แล้วนะฮะ นะครับนอนได้แล้วนะฮะตอนนี้ นะฮะ ความหนานี่กำลังดีแล้วนะฮะเป่าช่วยนิดนึงนะฮะเป่าช่วยเขานิดนึงนะฮะช่วงแรกๆนะครับ ก็เดี๋ยวเห็นเขาบอกว่าครั้งหน้านี้ไม่ต้องเป่าแล้ว พอมันอยู่ตัวได้ก็ ครั้งหน้าก็จะง่ายแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูคืนพรุ่งนี้นะฮะง่ายจริงหรือเปล่านะครับ เต็นท์ผมเป็นแบบเต็นท์นอนคนเดียวนะฮะนอนไม่แบ่งใครนะฮะ <laughs> คือเบาครับเน้นเบานะฮะเก็บได้เล็กด้วยนะฮะ ก็นอนแค่คนเดียวออกทริปมอเตอร์ไซค์นะครับ เดี๋ยวไงผมจัดข้าวจัดของแล้วไปอาบน้ำอาบท่าดีกว่าครับตอนนี้ไม่ไหวแล้วนะฮะ